นาสองศูนย์หนึ่งหกนะครับ ก็ใกล้จะเที่ยงคืนแล้วเนาะ วันนี้ผมก็จะมาแนะนำนะครับแอปตัวที่ชื่อว่า AirPay นะครับ ใช้ในการโอนเงินเข้าธนาคาร เกือบทุกธนาคารนะครับ โดยที่ไม่ต้องมี บัญชีธนาคารนะครับ สามารถที่จะโอนเงินจาก แอปเนี่ยเข้าไปธนาคารใดก็ได้นะครับ โดยการ เติมเงินจาก ร้านเกมก็ได้นะครับ ตัวนี้นะครับเป็นแอปที่ ใช้ใช้จ่ายนะครับ ต่างๆ เช่นเติมเกมเติม บัตรเติมเงินนะครับ หรือว่าอะไรต่างๆหลายอย่างจ่ายบิล แต่ว่าใช้ในการโอนเงินเข้าธนาคารก็ได้นะครับ แล้วก็ฟรีด้วยนะครับ สี่ครั้งต่อเดือนนะครับ แต่เป็นการโอนแบบไม่รีบนะครับ คืออาจจะใช้เวลาหน่อยนะครับ นานกว่าการโอนปกติจะไม่ได้เงินทันทีนะครับ แต่ว่า จะได้ฟรีสี่ครั้งต่อเดือน คราวนี้มาดูกันว่ามันเป็นยังไงนะครับ แอปก็คือมีตัวเนี้ยเป็นแบบนี้นะครับ ก็ ลง ทะเบียนอะไรได้ด้วย มือถือปกตินะครับ ท่านท่านหลายท่านอาจจะได้ใช้บ้างแล้วนะครับ ใช้จ่ายบิลนั่นนี่ก็ได้ โอเค เปิดเข้าไปหน้าตาก็จะเป็นแบบนี้ อ่าตัวนี้ผมมีเงินใส่ไว้อยู่สามร้อยบาทนะครับ โอเค คราวนี้ มาดูกันว่านะครับ จะเติมเงินเข้าไปในระบบยังไงนะครับ จริงๆเนี่ยเราไม่จำเป็นต้องมีบัญชีธนาคารเลยก็ได้นะครับ เราใช้มือถือลงทะเบียน AirPay เนี่ยไม่จำเป็นต้องมีบัญชีธนาคาร แต่ว่าจะต้องมีบัญชีขออภัยต้องมี เบอร์มือถือนะครับ ที่จะลงทะเบียนเพื่อจะ เชื่อมต่อระบบนะครับ และเราสามารถที่จะโอนเงินได้ทุกธนาคารทั่วประเทศไทยนะครับ คราวนี้มาดูว่ามันใช้ยังไงนะครับ AirPay Counter นะครับ ท่านสามารถที่จะ หาข้อมูลนะครับ สถานที่ที่ ท่านอยู่นะครับ ด้วยรหัสไปรษณีย์ ว่าอยู่แถวไหนนะครับ แล้วก็ สามารถที่จะรู้ได้ว่า AirPay Counter เนี่ยคือร้านที่จะเติมเงิน AirPay เนี่ย เข้าไปใน AirPay ของคุณเนี่ยนะครับ มันอยู่จุดไหนบ้างของประเทศไทยนะครับ จะมีข้อมูลทั่วทั้งหมดนะครับ ผมใส่กรุงเทพแล้วกันเนาะ อ่าเนี่ยก็จะบอกหมดนะครับ อ่าเขต เขตไหนเขตไหนนะครับก็จะรู้ว่ามีร้านอยู่ตรงไหนบ้างนะครับสามารถที่จะเช็คได้นะครับ เนี่ย มีร้านที่อยู่ตรงไหนเช็คได้นะครับ ชื่อร้านอยู่อะไรยังไงนะครับส่วนใหญ่มันก็จะเป็น ร้านอินเทอร์เน็ตนะครับหรือว่าร้านเกมนี่แหละนะ แล้วก็ ใช้เป็นที่ที่จ่ายบิลเติมเงินก็ได้นะครับหรือว่าท่านจะเติมเงินเข้ามาในระบบตัวแอป Pay แอปตัวนี้ก็ได้นะครับ อยู่จังหวัดไหนก็ใส่ได้เนาะ ทั่วประเทศไทยเลยนะครับเพราะว่าเขา ขยายบริการไปทั่วประเทศไทยนะครับ มี มี มีฉะเชิงเทรานะครับ ทุกจังหวัดเลยนะครับก็จะมีข้อมูลอยู่นะครับเนี่ย สามารถค่อยๆ เก็บข้อมูลได้นะครับ โอเคก็ ตอนนี้ผมเติมเงินเข้าไปในระบบนะครับ เติมเข้าไปแล้วสามร้อยบาทนะครับ ก็ วิธีการที่จะโอนเงินเข้าไปธนาคารเนี่ย ท่านก็มาดูตรงนี้นะครับด้านล่างจะโอนเงินตรงนี้นะครับ การที่ท่านลงทะเบียนอะไรเรียบร้อยหมดแล้วนะครับก็ จะไม่มีปัญหาอะไรนะครับ ให้ไปลงทะเบียนเอาเองนะครับผมไม่สอนนะครับเสียเวลานะครับ ก็เสร็จแล้วก็มาที่ส่งไปยังบัญชีธนาคารนะครับ ส่งไปยังบัญชีธนาคารก็ ถ้ายังไม่เคยโอนก็ ผู้รับโอนใหม่นะครับ ใส่ชื่อนะครับ ผู้รับโอนนะครับจะให้ดีก็เป็นภาษาอังกฤษเนาะกันเหนียวนะบางทีภาษาไทยบางทีอาจจะมี เสียงการสะกดผิดนะครับหรือว่าระบบคอมพิวเตอร์อาจจะไม่ยอมรับนะครับก็ ใส่ภาษาอังกฤษเนาะ แล้วก็เลือกธนาคารครับ ผมจะโอนไป ธนาคาร ออมสินนะครับเนี่ย มีหลายธนาคารเนาะจะใช้ธนาคารไหนก็ได้นะ ที่มีในตัวเลือกตรงนี้ตรงนี้ทั้งหมดนะครับ จะมีให้เลือกเยอะมากนะครับธนาคารที่เอ่อเป็นธนาคารของ ต่างชาติก็มีนะครับเผื่อมีเพื่อนต่างชาติอะไรพวกนี้ก็ใช้ได้นะครับแล้วก็จากนั้นก็ใส่เลขบัญชีนะครับ ต้องเช็คข้อมูลให้ถูกต้องนะครับถ้า ข้อมูลไม่ถูกต้องอาจจะมีปัญหาทีหลังเงินอาจจะไม่เข้านะครับหรือว่า อาจจะต้อง มีปัญหาไปแก้ไขอีกทีนึงอย่างนี้มันเสียเวลานะครับพยายามเช็ค ให้ถูกต้อง ทวน สองสาม ครั้งนะครับจะได้ไม่พลาด นะครับ อืม ตรงนี้นะครับ ก็ กดบันทึกผู้รับโอนนะครับ ใส่จำนวนเงินนะครับ อ่าวันนี้วันที่สิบเก้านะครับ อ่าตอนนี้สิบเก้าเนาะจะนั่นละงานเงินจะเข้าวันที่ยี่สิบสามนะครับสิบเก้า สิบเก้า ยี่สิบ ยี่สิบเอ็ด ยี่สิบสอง ยี่สิบสามประมาณสี่วันนะครับแล้วก็จะได้เงินนะครับ เรากดถัดไปนะครับ ยกเลิกไม่ได้นะก็ไม่ต้องแสดงอีกนะครับ ถัดไป เลือกเป็นแคชนะครับในระบบ จากนั้นก็ใส่รหัสที่ตั้งไว้ตอนสมัครนะครับ ให้เรียบร้อยนะครับ คุณจะได้รับการแจ้งการดำเนินกรุณาอย่ากดซ้ำนะครับหมายความว่าตอนนี้ ข้อมูลเข้าไปแล้วนะครับเดี๋ยวเขาก็จะจัดการการโอนให้นะครับในอาจจะพรุ่งนี้ก็ได้เพราะว่าตอนนี้มันดึกแล้วเนาะเขาจัดการให้นะครับเราก็รอ วันที่ยี่สิบสามนะครับเงินก็จะเข้าระบบนะครับกดถัดไป ค่าโอนตอนนี้โอนฟรีนะครับสี่ครั้งต่อเดือนนะ โอเคครับก็ เป็นอันว่า เรียบร้อยนะครับ เรียบร้อยแล้วนะครับ ก็ปิด ตัวนี้ก็ เงินก็จะเข้าประมาณวันที่ยี่สิบสามนะครับแล้วเดี๋ยว ผมจะรอเนาะแล้วเดี๋ยวมาดูกันอีกทีนึงนะครับว่ามันเข้าไหมนะครับ อันนี้ก็เป็นบัญชีนะครับออมสินที่ผมสั่ง โอนเงินจาก AirPay นะครับเข้ามานะครับก็สั่งของคืนวันที่ สิบเก้า นะครับคอมยี่สิบก็ประมาณ ศูนย์จุดศูนย์ศูนย์ศูนย์ เนี่ยประมาณเที่ยงคืนนะครับ เริ่มวันที่ยี่สิบนะครับก็ตามเวลาเขา บอกว่าเงินจะเข้าวันที่ยี่สิบสามแต่ว่าเงินเข้าเร็วกว่ากำหนดครับคือวันที่ยี่สิบสองเงิน ก็เข้าแล้วเพราะว่าบัญชีนี้ผมไม่ค่อยได้ใช้บ่อยเท่าไหร่นะครับก็จะทำเป็นตัว ทดลองให้ดูชัดๆนะครับว่ายอดนี้นะครับเข้ามาแล้วนะครับ สิบเก้า ยี่สิบ ยี่สิบเอ็ด ยี่สิบสองนะครับใช้เวลาสี่วันนะครับโอนเงินฟรี จาก AirPay เข้าธนาคารหลายๆธนาคารนะครับ อันนี้ก็คือโอนเข้าออมสินเนาะเป็นบัญชีที่ผมไม่ได้ใช้บ่อยนักนะครับ โอเคเนาะก็ แนะนำพอสมควรนะครับ ถ้าชอบนะครับก็ไลค์แชร์ Subscribe นะครับหรือว่า จะ โอนเงิน บิตคอยน์ มาสนับสนุนก็ได้นะครับยินดีรับนะครับขอบคุณครับสวัสดีครับ